สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 20 มกรานะครับมาอีกแล้วนะฮะ อ่ะเริ่มเข้าเรื่องแต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ขายของหน่อยนะครับ ตอนนี้นะฮะ oatonline ก็มีคอร์ส eBay นะครับ แล้วก็ Amazon แล้วก็ eBay dropship Amazon dropship นะครับ ใน part ของ eBay เนี่ยผมการันตีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ ถ้าลงคอร์สถ้าเกิดคุณเรียนและขายไม่ได้นะครับ drop สินค้าไทยนะฮะทั้ง eBay Amazon นะครับ สนใจใครสนใจนะฮะแบบจับเสือมือเปล่านะครับ ขายฝรั่งกำไรดีก็ติดต่อได้ที่ @oatonline ตามภาพเลยนะครับ เบอร์โทร 0661599399 ครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สินค้าชิ้นแรกนะครับ วันนี้ที่ผมเจอจากเครื่องมือขายดีบน eBay ของ oatonline นะครับ นี่เป็นตัวนี้นะ เห็นบางส่วนนะครับ ขายได้ถึง 4,500 บาท ค่าส่งอีก 3,400 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โห ไหนขอดูหน่อยดิ 4 5 36.4 นะฮะ บวก อ้าว 4 5 36.4 นะครับ บวก 3484.1 34 อ้าวเวนไม่เป็นไร บวก 3484.1 นะครับ ได้รับเงินไปทั้งสิ้นประมาณ 8,000 บาทนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้ตามภาพเลยนะครับผม แล้วก็ขายไปแล้ว 8 โซด้วยนะครับ ขายดีมากนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ลูกค้า happy สุดๆนะครับอ่ะ เหมือนเดิมพิเศษสมาชิก oatonline eBay นะครับ เราบอกแล้วเราเรียนที่นี่เราดูแลซึ่งกันและกันอยู่กันไปเรื่อยๆครับ 10 ปีนะฮะ เราก็อยู่ให้คุณเราหาสินค้าไอเดียดีๆมาให้คุณทุกวันนะครับ ขอเฉลยได้ที่โค้ด B19012022K1 นะครับ อ่ะเข้าสู่สินค้าชิ้นที่ 2 กันเลยครับ ขายได้ 3,700 วันนี้นี่ เดาเอาฮะ คืออะไรครับ เป็นขวดชมพูชมพู ผมใบ้แล้วนะ เป็นขวดนะฮะ เป็นขวดชมพูชมพูนะครับ ขายไปได้แล้ว 1 โซนะครับ ขายได้ทั้งหมด 3,716 บาท โหดมาก แต่จริงๆผมว่าต้นทุนไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ กำไรอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะฮะ แต่ราคาขายนี่โหดดีนะครับ นี่ก็คือสินค้าชิ้นที่ 2 นะครับ ตามสัญญาที่เราให้กันไว้ เราจะดูแลคุณตลอดไปนะครับ เพื่อนๆ B19012022R2 นะครับ ขอเฉลยเห็นภาพเต็มๆนะฮะ เห็น keyword เต็มๆของสินค้า และคุณดูว่าคุณหามาขายได้ไหมนะครับ เรามาดูกลุ่มของวันนี้หน่อยนะครับ คุณปุ้มนะฮะ คุณปุ้มสาวภาคตะวันออกนะครับ ลงสินค้า 2 ชิ้น แหมคุณวิโรจน์ก็เวอร์เกิน เขาแค่ลงของเองมายอดเยี่ยมแล้วอะเอาให้มันขายได้ก่อนนะ นะครับ ส่วนที่เรื่องอื่นคุยเรื่องรีวิวกันนะครับ เช้านี้มีคุณออยนะฮะ คุณออยเมื่อวานก็ขายได้นะครับ วันนี้ลงอีกหนึ่งชิ้น วันนี้กลุ่มเงียบๆนะฮะ แปลกๆวันพฤหัสมันเกิดอะไรขึ้นมาฮะ วันนี้เงียบๆกันหมดเลยนะครับ เราไปดูสินค้าชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นต่อไปนะก็จะเป็นชิ้นที่3นะครับ ก็จะเป็นขายได้ 3,800 เอ๊ะวันนี้ผมเอาแต่ของดุๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นงานฝีมือคนไทยนะ ผมบอกเลยคนไทยนะครับ ขายได้ 3,800 บน eBay นะครับ 1 โซสำหรับชิ้นนี้แต่ผมแอบเข้าไปดูร้านเขาแล้ว โอ้โหแม่งบอกเลย รวย นะขายดีมากนะ ฮะ 3,800 เนี่ยบอกเลยว่า รวยนะฮะอ่ะชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆขอเฉลยอยากรู้เป็นคืออะไรนะฮะก็ขอเฉลยมาที่โค้ด B1901202L3 นะครับผม อ่ะ oatonline.com นะครับขายของนิดนึงนะฮะ เราสอน eBay นะครับ Amazon นะฮะแล้วตอนนี้เราอัปเกรดนะครับเป็น eBay Dropship Amazon Dropship หากเพื่อนๆสนใจนะครับแล้วก็ eBay นะฮะในส่วนของ eBay เนี่ยผมมั่นใจมากๆการันตีคืนทุนค่าเรียนเลยนะฮะถ้าใครกำลังเลือกอยู่ผมเลือกให้คุณทำ eBay ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เก็บเงินเอากำไรไปต่อยอด Amazon ทีหลังได้นะครับผมหรือจะ drop Amazon ก็ได้นะจริงๆอ่ะนะครับ อ่ะสนใจก็ @oatonline นะครับเบอร์โทร 0661599399 ครับ ท้ายสุดนะครับยังไงถ้าเจอเราแล้วนะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นบน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเจอเราใน YouTube นะฮะเราเน้นที่ YouTube มากก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพิ่มเวลาให้เราหน่อยนะช่วงนี้คนยอดดู ยอดแบบเนี่ยยอดรายได้ก็ตกเหลือ6เหรียญต่อเดือนแล้วนะฮะไม่ได้ตังค่าอะไรเลยนะครับเนี่ยนะฮะในช่อง YouTube ยังไงก็ฝากอุดหนุนเรานะฮะแค่ดูอย่างเดียวไม่ต้องเรียนก็ได้นะฮะผมจะได้ตังค์เดือนนี้สัก400บาทจาก YouTube นะฮะ ส่วนคุณก็ได้ไอเดียอะไรไปต่อยอดด้วยใช่ไหมครับหวังว่าเราจะเจอกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ